โอ้โหโอ้โหครับ โอ้โหนี่อะไรครับคุณหยก คุณหยก โอ้โห
หายเบรกหรือยัง อุ้ยอุ้ย
คุณท็อปครับคุณท็อป
อุ้ย อุ้ยอุ้ยดูเขาเลยดูคนเรา อุ้ย
โอ้โห
ตายตาย
คุณท็อปนี่ไม่ได้ตกปลามานานเลยครับเนี่ย
พัดอันมานานครับตั้งแต่ติดคุก
เก็บกดใช่ไหมครับอันนี้คนคือคนเก็บกด
ขึ้นก่อนชนะครับเอา
นี่ขนาดผมไม่เคยใส่หนักขนาดนี้ ดีอัดเข้ามา
อันไหนผมอยากดูท่าบีบอยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ยอด
โอ้โหคนข้างหลังนั้นทำอะไรครับเนี่ย
ปิดมิดเลยเหี้ย ไม่มีออก
โอ้โหแต่ละคนนี่ จะฆ่าปลาไหมครับเนี่ย สวิงมีอันเดียวนะครับไม่ต้องแข่งกัน
อันเดียวใส่อันเดียวใส่อันเดียวไปเลยใส่อันเดียวไปเลย
โอ้โหช้อนพร้อมกันเลยครับ
เอาตัวนู้นก่อนก็ได้ครับ
โอ้โหไม่ต้องแย่งกันครับไม่ต้องแย่งกัน
เป็นโรคหายใจเหรอครับหายใจไม่ถนัดอุ้ยปลา
อ๋ออันนี้ใหญ่กว่าครับอันนี้ใหญ่กว่านี้ชนะ
เอาเหอะ ยกขึ้นมาเลยไหมผมครับพี่
เฮ้ย
โอ้โห ไม่ไหวมั้งครับโอ้โห
เอาสวิงตักตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย
ผมครับพี่ เดี๋ยวนะ
โอ้คุณโยกเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
ไอ้สายมัน6 ปอนด์อ่ะแต่มันก็เกือบ90
ไม่
ปอนด์เลยนะ
ผมรอช็อคไง
อ๋อ
รอตอนช็อคแล้วก็อัดไง
อ๋อ